ยไม่ต้องยุ่งเลยออกไปเลยออกไปไม่ต้องยุ่งเลยไม่ต้องยุ่งเลย จะบอกแม่แน่ ได้เลยออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย วันเออ เออ เออใจได้ ไม่ต้องพูดกันเลยนะไม่ต้องพูดกันเลย ไม่พูดแล้วงอน กี้ จำไว้เลยเมื่อกี้ยังกอดแขนพี่นี่เมื่อกี้ จำไว้เลยนะพี่จะไม่พูดกับหนูแล้วนะ มิกกี้ ยังอีกยังยังยัง มิกกี้ไปแล้วพี่โกรธหนูพี่ ไม่ได้อย่างนี้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยกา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 เฮ้ยดีนี่น่ารักจ้าจ้าจ้า มาหนูไปอาบน้ำกัน